มาปักเลยจ้า
ลุงเอ้ยดู นางรำหรือนางอะไรเนี่ยลุงเอ้ยดู
เจอยัง
ไม่แต่งหน้าเป็นดำดง
ดำดงดำดง ดงดัง
ล็อกคอ มีการล็อกคออีก
เกิดอะไรขึ้นโอ้โหจับล็อกคอเลยครับพี่น้อง
บ่ได้ก็สั่นสิบ่ใสติ
ตอนนี้ต้องดำดงมาแล้ว
ดูพี่น้องจับล็อกคอเลยดูพี่น้องดูโอ้โหดู
สวัสดี
นี
ต้องกอดคอ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษา Channel นะคะ
่ อื้อหื อโอ้โห
ก่อนรำนะคะ
มาแล้วนะคะ
ทำไมดอกนี้สวยจัง
อะไรนะคะ
สวัสดีค่ะเขา
เปรี้ยวนี่ดอกอะไร
อยู่กับย่าอาชีนะคะ ตอนนี้นะคะ
ดอกทอง
ลุง
ฟาดผู้ใดได้ดอก
ลุง
ใส่ยังไงอ่ะ
ดอกทอง
ดอกทอง
แอนบ่
เนี่ยดอกทอง
แอ
มีแอนด้วยนะดอกเขา
น แอนได้ดอกกันผู้เดียวบ่
ดอกทอง
โอ้
ด้วยกโม
ดอกทอง
บ่
นะ
รวยกว่าเพื่อนรวยกว่าเพื่อน
ธรรมดา อืม
ดอกสีทอง
ดอกทอง อย่าห้ามใส่พระอีนะ ไม่เอานะ
หันมา
อืม
อันนี้ดอกอะไรลุง
ไหนดอกไม้
อ๋อดอกไม้จริงๆด้วยเนาะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแบบนั้นเดี๋ยวมันคืออันนั้นเด้
อืม
อันนี้ใบไม้นี่นี่ใบไม้
ดำ ดำดงดำดง
อันนั้นดอกไม้
อ่าดำดง
เห็นเสือบอกว่า
ดำดง
ถ้ากันไปถอนหญ้าว่าสั่น
น้องคู่หนู
ถอนอย่าเฝ้าถอนเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกเราย่าลูก
ถอนเป็นเดือนก็ไม่หมด
ลูก
ลูกยังให้รับอีกเมื่อกี้นี่ก็
ได้แม่แม่
จับเสียมขยันแล้ว โอ้ปากเป๋
เสียง
เสียงแมวบ่
เสียงขยันนี่นะใครจับแล้วหยุดบ่ได้
เสียงแมวอีเหรอ
โอ้จับเสียมขยันแล้วหยุดไม่ได้
เต็มขยันมา
หยุดไม่ได้
งานนี้
โอ้ยเห็ดเพาะมันจะดอกใหญ่ๆ
โอ้ย
โอ้
เห็ดเพาะ
กรีดลั่นสวน
เอา
เห็ดเพาะดอกใหญ่
ยอมเลยเห็ดเพาะ
อ้าว
เฮ้ย
มี
โอ้ได้หมด
ดอกหยังนี่อย่าว่าได้ดอกทองนะ
สงสัยเห็ดเพาะรุ่นนี้คงจะแก่พันปีเนาะ
พอแล้ว
คงจะเคี้ยวไม่
ดอกขาว
ดอกอีหยังไม่ได้ปาด
ได้
โอ้โห
ดอกภาษาได้ดอกภาษาได้ดอกใหญ่กว่า
ดอกไม้ไงก็หน้าภาษาอีก
ปาด
เพื่อน
เบิ่งโดนแนวเน็บก็ได้
อ่ะเออ นั่นแหละก็ใหญ่กว่าเพื่อน
โพดแล้ว
อืม
เอาดอกสีเหลืองหันมา
มันไม่ใช่ว่าเป็นพื้นแบบนั้นน่ะนะมันโล่งๆมันไม่มีหญ้าอันนี้มันมีหญ้า
จ้ะ เออ
เดี๋ยวเราไปดูน้ำของเราก่อนว่าเป็นยังไง
อืม อืม
อันว่าวตัวนึงนะมันเสียตรงนั้นน่ะ
นี่นะคะเป็น
ต่อเลยดิ
ภาพนะคะก่อนและ
ตัวนั้นน่ะมันมันมีอุ้งแล้ว
กิจกรรม
หลัง
ไปลูกไปเบิ่งดู
ถอนหญ้านะคะ
ก็หมุนมาถึงล็อก
เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสวก็จะได้
อืม
ก็เบิ่งแล้วเนี่ยหมุนมาถึงล็อก
ช่วยช่าง
ไม่มี
มันเลยแบบ
นะคะ
ไม่มีคำว่าขี้เกียจใน้ตัวช่างใหญ่
โอ ยายาชีนั่งแล้วค่ะ
โอ้โฮทำไมใส่ดอกสวยจัง
นั่งดู
นั่งแล
เลย
นั่ง้ให้กำลังใจลุงช่าง
ว
โอ้โฮ ดู
ให้กำลังใจ ไม่ได้ไปถอนนะ
อ่านไลน์มาเด้อค่อยบอกให้มาถอนหญ้าช่วยกันเด้อ
เห็นดู
อ๋อ
ทำเป็นตากายเด้อบ่ให้ล่ำเด้อ
คือดอกใหญ่แท้
นั่นนั่น
แจ้ง FC เด้อบ่ให้ล่ำเด้อ
อะวันนี้ก็เป็นวันเกิดนะคะน้องน้ำมนต์นะ
กะยาดอก
วันคล้ายวันเกิด
ลำอยู่แล้ว
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
มันครบรอบ
นะวันครบรอบนะ
นะคะทุกท่านเดี๋ยวเจอกันใหม่
อ่าลำอยู่แล้ว
ช่างใหญ่บอกว่า บอกว่าอะไร จริงบอก
อุ้ยเขารู้แต่เช้าแล้ว
อ๋อรู้แต่เช้าแล้วอ๋อ big เซอร์ไพรส์น้อง
เขาคุยกันแล้ว
ใกล้ใกล้
น้ำมนต์นะคะวันนี้ เราจะมีอะไรให้น้องน้ำมนต์นะ เราไม่บอกนะ อุบอิบอุบอิบ วันนี้เราต้องไปฉลองที่ครัวกลางนะวันเนี้ยย่าทำอะไรกินวันเนี้ย
ไข่ดาว ทอดไข่ดาว
ไข่ดาว
โอ้โห
เอาก็ซื้อไข่
ดู
ให้น้องให้น้อง
มาเนาะ
นางฟ้านะนางฟ้ามาให้กำลังใจช่างใหญ่
น้ำมนต์ ให้น้อง
เอ๊ะ วันนี้วันเกิดวันคล้ายวันเกิดน้องน้ำมนต์
นั่งเฝ้า จ้า
ของโปรดของน้องน้ำมนต์คืออะไรคะ
ไข่เจียวไข่ดาว
โอ
เออ ถือกล้องน่ะถือคนน่ะไม่เป็นไรแต่ถือกล้อง
้
ถูกกล้อง ลุงช่างอ้าถูก
ถูกอันนี้
อุ๊ย
ถูกอีหลี
แกล้งแกล้งแกล้ง
กล้องคอย
แกล้งแกล้งย่าชี้แล้วงานนี้นะไม่มีใครจะแกล้ง้แล้ว
โอ
โอ้โห
คอยนั่งให้กำลังใจค่อยว่าน่ะ
ปากแปะไปช่วยเลยไปปากแปะไปช่วยเลยไปไปเออเอา
อ่าค่อยนั่งให้กำลังใจนะ
ไป เอ๊ะปากแปะเข้าซีนทุกครั้งเลยเนาะ
โอ้ ปากแป
เออ
๋
มันแทนนิกกี้ไปแล้วน่ะโอ้
อ้าวใช่ ไปไหนขอไปด้วยทำอะไรขออยู่ด้วย
อืม อืม วันนี้ฉลองสงสัยจะไปตามด้วย
เสือ มาใส่ดอกไม้ มันจะไม่เข้าเฟรม
ดอกขาวใหญ่เด้อมิว
จะได้เหรอ
ดอกขาวใหญ่เลย ได้ดำดง
อืม เสือ เขาบอกว่าถ้าเจ้าไม่ใส่ดอกไม้เขาไม่ให้เข้าร่วมวงดำดงแล้ววันเนี้ย เนี่ยเขาใส่กันหมดทั้งทีมนะ เจ้าไม่ใส่ไม่ได้
อ๋อเราเป็นศิลปินเดี่ยวก็ได้
อืม
เสียเลย
เดียวอะ
ใส่ให้เลยดอกใหญ่นะให้ดำดงใหญ่
เหน็บหูใช่ไหม
อ่าเด็บหูเลยเงาะป่า
เออ อืมฮะ
เงาะป่า
รับบทอะไร เงาะป่า
เงาะป่าตามหาดำดง
อืม
ใส่ดอกไม้ไม่ไม่รำวันนี้
อืมอ้าวโอ้โฮเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว ใครไม่อาบน้
ใครจาม ใครไม่ได้อาบน้ำ
เหมือนเจ้าเงาะเลย
ตัว ช่างใหญ่ยังไม่ได้อาบน้ำ จามตัวเอง
ำ อะไร
แต่ละคนนะคะ
ไปดูที่แอนได้ดอกสีอะไรน่ะ
โอ้
เขายังไม่เก็บมาเลยก็ไม่เอาอีก
ดอกทอง
สวย
FC ดอกเต็มหัวเลยอะพี่น้อง นะฮะ
ดอกเต็มหัวเลยวันนี้
อืม นี่ฮะ ดอก นี่ฮะ
อ่าฮะ
นี่
ถึงกับล็อก
ดอก
แต่ก็แต่ก็
คอนะใส่ดอก
ดอกทองนะ FC ดูนะ
สวยนะ
บ่ล็อกบ่ได้
โอ้
แต่ก็สวยนะ
สิบ่ให้ใส่สิ
สวยเนาะ
อ่า
สวย
สวยอืมสวยนะ
สวย สวย
ก็มองให้มันสวยมันก็สวย
ไหน
อ้าวก็ดอกดอกมา
ดอกอะไรนะ
ดอกทอง
แล้วอยู่ในหัวอีเหรอ
ทอง
ทำไมอ่ะหนีบหูเลย
อ๋อ
เอ๊ะเขาพากันแอบส่องอะไรกัน FC ดูนะเขาไม่เคยเห็นคนใส่ดอกสีทองบอกฮะดูนะ FC ดูฮะ
มันเป็นพลาสติก มันไม่ใช่ลวด
คนมารวยช่วยไม่ได้ค่ะ
มันไม่ใช่ลวด
รวยช่วยไม่ได้
มันเป็นพลาสติก
ดำดง เอ้ยหรือเปล่าเอ
เป็นเอามาก
ตามหา
้ย
ตามหาเนื้อคู่
โอ้ยดำดงเข้า
เอาดิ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 
เข้ากระดูกดำแล้วเนี่ย
ไปตามหาเนื้อคู่แล้ว
เอ้ย
ตามหาเนื้อคู่
ดำดง วันนี้
อะไร
อะไรเอ่ย
เอาดำดงมา
เอ๊ะวันนี้จะรำตอนกี่โมงเนาะวันนี้
รอใครเนาะเรารอใคร ใครยังไม่มามองซ้ายมองขวา
เดี๋ยว เดี๋ยวจับจุดจุดจุด
ลุงวาง
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เออ น้ำมนต์มาแล้ว
อุ้ยมาเร็ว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 เจ้าของวันเกิดมาแล้วเร็วเจ้าของวัน
ถึงว่าไม่ใช่
ไอ้
Happy birthday
เออ เอายิ้มมาเลย
Happy birthday to
วันนี้จริงเหรอ ฮะ วันนี้เหรอมันเกิด
อันนี้เดือนอะไร
เอาวันนี้แหละลูก
มีนาคม
วันนี้แหละ
เออก็ใช่อันนี้
เอ๊
อ่า วันนี้แหละ
สิบเอ็ดมีนาคมเหรอ
อุ้ย
ใช่ครับ
มีใคร
สิบเอ็ดมีนะ
ครบสิบห้าเหรอ
มีใครจะให้ของขวัญด้วยเหรอ
อะไร
ใครอะหมิวหมิวไหนอะ
ใช่อะไร
หมิวเร็ว
เอามาหมิวมาเลย
หมิวของขวัญ
มาเลยให้เพื่อนเออ
เกิดปะ
อ่ะ อ่ะ
น่าจะสิบสามครบพอดีสิบสาม
ได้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 
อ่ะเพื่อนเพื่อนมีอะไรจะให้
เกิดพศสอง
เออ
น้ำมนต์เพื่อนเพื่อนหมิวมีอะไรจะให้
สิบสี่
อะไร
เอา
โอ้พี่หมิวพี่หมิว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
พี่หมีเออโอ้
เอ อ ว้า
เอา
โอ้เจ็บหู
โอ้
แม่จะคิดว่าจะใส่อย่างนี้
อ่ะ
อ่ะพี่หมิวพี่หมิวใช่ไหม
ขนาดผมยังไม่รู้เลยนะว่านี่มันเกิดตัวเอง
อืมเออ
อ่ะเอา
เอ้า
คนแบบใดนี่
อ้าว
อ้าวนี่ก็เป็น
เอา
มินน้อย
โอ้ ลืมบ่นี่
คนลืมมินน้อย
เสือพาไปก็ไม่ได้
ลืมบ่โอ้โ
ลืม
สนใจมันเกิดตัวเองเหมือนกัน
ห
ไม่สนใจเลย
เออ
อืม
อืม
คิดอย่างอื่นอย่างเดียว
อ่ะ
อ่า
นะ
อ่ะอ่ะขอให้มีความสุขนะครับ
ปะ
ผมถอดนี้ก่อนรำนะไม่งั้นรำไม่ได้
เดี๋ยวเย็นนี้มี big เซอร์ไพรส์จากใครไม่รู้
เอาเอาเอาออกซะเอาออกเออหมิวโอเค
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ไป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 
อ้าวจริงเหรอวินน้อยจะได้เป่าเค้ก.
ไปมินน้อย